สวัสดีครับควันหลงมาช้านิดหนึ่งมาช้ายังดีกว่าไม่มา วันนี้บทวิเคราะห์ของหงแดงถือว่าพลาดเป้าที่สุดในรอบ3ปี ตั้งแต่ทำบทวิเคราะห์มวยไทย7สีนี่คือพลาดเป้ามากที่สุด เป็นการพลาดเป้าที่เข้าเพียงหนึ่งคู่ แล้วเข้าคู่สำคัญด้วยวันนี้หงแดงมีเรื่องหลายเรื่องอยากจะเล่า มวยไทย7สีในวันนี้ทั้ง4คู่คู่1 2 3 4จะเล่าให้ฟังแต่ละเคสแต่ละเคส คู่ที่1นะทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสเจอกับติงลี่สวนหลงรถยก วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ทองลำพูนทำไมถึงให้อยู่ไปที่ทองลำพูนทองลำพูนนี่เป็นมวยเปิดเกมเดินหน้าแล้วท้าดวล อาวุธดีหนักแรง แต่วันนี้ทองลำพูนทำไม่ได้ ตกรอบไป ขณะที่ตกรอบนะโอ้โหหงแดงเสียดายแทน การออกอาวุธของทองลำพูนทำได้ดีมากๆติงลี่มีหยุดมีชะงัก ขณะที่ติงลี่มีหยุดมีชะงักทองลำพูนทำไม่ได้ส่วนติงลี่โอ้โหวันนี้ขอบอกว่า ผู้ใหญ่ไพโรจน์นะผู้ใหญ่ไพโรจน์วันนี้น่ารักมาก ผู้ใหญ่ไพโรจน์ขึ้นให้น้ำเองอ่ะ ขึ้นให้น้ำเองเป็นพี่เลี้ยงเองโอ้โหขอบอกดูดี ดูว่าเอาใจใส่อ่ะ เอาใจใส่กับเด็กวันนี้วางแผนทุกอย่างให้เด็กออกมาสู้ออกมาป้องกัน ออกมาใช้หลักเหลี่ยมแล้วก็ทำได้ดีผ่าน ได้ไปต่อนะได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือ ส่วนคู่สอง ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์เจอเพชรเลลาเอ็มยูเดนโอ้โห อยากจะบอกว่าวันนี้เสียดายกับก้องชัยวัฒน์ มวยมีแพ้มีชนะ วันนี้ก้องชัยวัฒน์ดู ดีกว่าทุกอย่างนะทั้งเรื่องของอาวุธมวยสรีระรูปร่าง แต่วันนี้ชกไม่ได้ตามแผนของสารวัตรเชษฐ์ ของเทรนเนอร์เทพวารีเกียรติเพชร ทุกคนที่อยู่ในสาย ของสารวัตรเชษฐ์เอาใจช่วยแต่วันนี้ เด็กชกไม่ได้ตามแผน อาวุธดีหลักเหลี่ยมยาวกว่า แต่ทะลึ่งไปเดินแลกไปเดินบวกอาวุธดีๆอย่างนี้ขวางแทงขวางต่อยใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ขณะที่เพชรลีลาขอบอกว่ามันดีจริงๆ ไอ้เพชรลีลาเนี่ยสมองหลักเหลี่ยม IQ มันดีนะ เข้าออกรวดเร็วรู้จักวิธีชก รู้จักวิธีต่อย อาวุธหนักแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อย พริ้ว วันนี้พลิกสถานการณ์จากเป็นรองนะเบียดชนะ ชนิดที่คู่ต่อสู้เจ็บตัวสุดๆวันนี้ต้องขอชมเพชรลีลาเอ็มยูเดน หงแดงชมอยู่นะอยู่แน่มาก ขณะที่รองคู่เอกเฟสเอราวัณเจอกับนี่เลยเพชรภาสโสภิต วันนี้เฟสมานะโอ้โหอาวุธทุกอย่าง ช้า เป็นเรือแจวนะขณะที่เพชรละภาสอโสภิตเนี่ยมันเป็นเรือขนานยนต์โอ้โหมันลิ้นฉิววิ่งเล่นฉิวแล่นฉิว หงแดงให้อยู่ที่เฟสก่อนหน้านี้ให้อยู่เพชรละภา สาเหตุที่ให้อยู่เฟสเพราะว่ามองว่าเฟสเนี่ยมันมวยประเภทอ่อนนอกแข็งในทางมวยดี เคยชนะมาแล้ว2 ครั้งแต่วันนี้มาเจอกันที่ช่อง7ทุกอย่างพลิกทุกอย่าง พลาด แพ้ชนะเกิดขึ้นได้ วันนี้ต้องขอชมว่าเพชรลภาสอโสภิต มันมาดีจริงๆแล้วที่มุมนะ ที่มุมเนี่ย เล็กเปตองโอ้เข้ามาเป็นเทรนเนอร์เข้ามาสอน ทำให้เพชรลีลาดูดีขึ้น ดูฝีไม้ลายมือดูหลักการเข้าออกแน่นเป็นพิเศษวันนี้ เพชรลภาไม่มีพลาดเลย สุดท้ายนะ ต้อนตื้อเฉือนชนะเฟสขาดลอย มาถึงคู่เอก คู่เอกนี่เป็นต่างศึกต่างสายนะ จอม บักโจโคราชเนี่ย สายของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร ส่วนก้องธรณี เป็น จากช่อง3นะของคุณอาสมหมายวันนี้โปรโมเตอร์ทั้งคู่มาอยู่ในเวที มาให้กำลังใจนักมวย ส่วนมุมของจอมเนี่ยโอ้โห อาคมเฉงไล่ เป็ดเจริญทองฉลามโอ้โหมาเป็นชุดมาให้กำลังใจเด็ก วันนี้ขอบอกว่า จอมเนี่ย เป็นหนึ่งบทวิเคราะห์ที่หงแดงให้เป็นทีเด็ด และเป็นตัวเดียวที่หงแดงให้แล้วเข้า3คู่พลาดโอ้แต่วันนี้ จริงๆอ่ะมันต้องพลาดคู่ไอ้จอมด้วยมันจะได้เป็นข่าวใหญ่แต่ทะลึ่งไม่ยอมพลาด วันนี้เข้าคู่เดียวขนาดเข้าคู่เดียวก็ รู้สึกว่าภูมิใจนะภูมิใจแทนวันนี้สู้กันมันมาก จอมนะเดินวางแข้งขวา เดินเบียดเดินบทมวยคู่นี้ต้นๆนี่เบียดกันเลย แต่ขณะที่ปลายๆจอมเดินเข้าเล่นในเนี่ยมองว่าก้องธรณีนะ ไม่ดิ้นไม่ขืนไม่สู้วันนี้ก้องธรณีแพ้เขา เห็นเลยแพ้เขา หลังจากชกจบโอ้โหวันนี้จอมเป็นเสียรายย่อยๆอ่ะอัดฉีดเยอะมาก นี่อัดฉีดจาก บักโจโคราช 30,000 ยุทธสุราช 30,000 เจี๊ยบรามอินทราอีก 30,000 โอ้โหขอแสดงความยินดีกับจอมบักโจ้โคราชจอมพลันใจด้วย วันนี้ต่อยดีเป็นพิเศษมาตั้งใจชก วันนี้ไม่เสียชื่อเพชรเกียรติเพชรนะ ส่วนก้องธรณีก็ไม่เป็นไรมวยมีแพ้มีชนะหงแดงให้กำลังใจ วันนี้ยินดีด้วยกับจอม ขอแสดงความเสียใจแทนก้องธรณีด้วย หลังชกเสร็จก็มีการ มอบอัดฉีด ก็บรรยากาศดูดีมากๆ มาที่เรื่องของหงแดง FC ที่ขอเสื้อเข้ามานะ FC ที่ขอเสื้อเข้ามา ไม่มีอะไรมากจริงๆส่งที่อยู่เบอร์เสื้อเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์4อย่างนี้นะส่งมา4อย่างนี้ การันตีว่าได้รับเสื้อแน่นอน ถ้าพลาดจากนี้หงแดงลบบอกเลย เพราะว่าหงแดงไม่อยากตาม ก็บอกแล้วว่าให้ส่งชื่อที่อยู่เบอร์เสื้อเบอร์โทรมาแค่นั้น ฟรีทุกอย่างไม่มีเรียกเก็บเงินปลายทางถ้ามีเรียกเก็บเงินปลายทาง ถือว่า เป็นการ มีการโกงเกิดขึ้นมีผู้มิจฉาชีพ ถ้ามีเรียกเก็บเงินไม่ใช่นะไม่ต้องจ่าย วันนี้ยินดีกับ FC ทุกคนที่บวกเสียใจกับ FC ที่พลาด เอาใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ